การบวชที่ชีวิตอยู่ที่เจ้าตัวมีความตั้งใจที่จะบวชตลอดชีวิตโดยไม่มีข้อแม้มีเงื่อนไขเรียกได้ว่าไม่เอาดีทางโลกแล้ว ตั้งแต่เล็กๆแล้วผมรู้สึกว่าชีวิตมีวนเวียนอยู่เท่านี้หรือมันน่าจะมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านี้ก็แสวงหาเรียนที่คณะสัตวแพทย์ที่จุฬามีการทดลองแลบชีวะเอาสัตว์หลายอย่างมาทดลองเอาเชื้อโรคใส่ให้สัตว์เพื่อดูอาการของโรคอย่างนี้เป็นต้นก็มีการฆ่าสัตว์ทดลองชีวิตสัตว์อยู่เรื่อยๆมาเจอชมรมพุทธศาสตร์มีโอกาสได้มาบวชภาคฤดูร้อนเมื่อปี 2527 ตั้งแต่นั้นก็เลยมีความรู้ความเข้าใจว่าความจริงของชีวิตที่เราแสวงหาได้ค้นพบแล้วพอสึกออกมาก็ถือศีล8ต่อเนื่องปี 3 กับปี 4 ก็ช่วยงานชมรมพุทธศาสตร์จุฬาแล้วก็ได้รู้ว่าคงจะเป็นสัตวแพทย์ที่ดีไม่ได้เนื่องจากไม่ต้องการผิดศีลมีการฆ่าสัตว์ชีวิตเยอะมากในการเรียนตั้งใจที่ว่าเราขอจบ4ปีก็แล้วกันสอบเอนทรานเข้ามาก็ติด top 10 ปี 1กับปี 2 ก็ติด top 10 อีกเกรดเราก็ค่อนข้างจะดีทำให้การนำเสนอเรื่องของการจบ4ปีในที่สุดก็มีอนุมัติให้รับปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตได้ มาเป็นอุบาสกที่วัดธรรมกายเนื่องจากงานบุกเบิกบางครั้งมันก็เหนื่อยมากอาจจะท้อแท้บ้างก็เลยคิดว่าจะไปเรียนต่อปริญญาโทข้างนอกดีกว่าเจอคุณยายอาจารย์ท่านเดินสวนเราเนี่ยอย่าทิ้งหลวงพ่อไปไหนนะช่วยหลวงพ่อสร้างวัดก่อนตกใจรู้ได้ไงเรากำลังจะทิ้งวัดแล้วก็เลยไม่ทิ้งแล้วอยู่ต่อเนื่องมาถึงทุกวันนี้แต่หลังจากคุณยายต้องคิดดีๆก่อนท่านไม่รู้เราคิดอะไรคิดดีๆทุกๆคนที่มาเตรียมตัวบวชจากอุบาสกก็จะมีเป้าหมายมีแนวคิดเดียวกันว่ามีหลวงพ่อมีธรรมะและก็มีภารกิจไปด้วยกันต้องฝึกตัวอีกมากแต่ท่านก็ประคับประคองเราทำให้เราได้รู้ว่าเราเกิดมาเนี่ยทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีจึงได้มุ่งหน้าดำเนินสู่เส้นทางนี้ทุ่มเทชีวิตจิตใจอย่างเต็มที่ การบวชที่ชีวิตอยู่ที่เจ้าตัวมีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะบวชตลอดชีวิตโดยไม่มีข้อแม้มีเงื่อนไขเรียกได้ว่าทุบหม้อข้าวทางโลกแล้วลาจบ4ปีไม่เอาดีทางโลกมาอยู่กับหลวงพ่อบวชอุทิศชีวิตปี 2537 ปีนี้ก็31 พรรษาแล้วด้วยงานครูบาอาจารย์งานหลวงพ่อดูแลเรื่องการเผยแผ่วิชาธรรมกายในกลุ่มประเทศลาวกัมพูชาเมียนมาเวียดนามงานก็จะเป็นเรื่องของการทำกิจกรรมร่วมกันกับคณะสงฆ์และญาติโยมของแต่ละประเทศเพราะท่านมีความมุ่งหวังตั้งใจที่อยากจะเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกอยากให้แต่ละประเทศมาปฏิบัติธรรมวิชาธรรมกายให้ได้ประเทศละ1 ล้านคนโดยเผยแผ่ด้วยการเชิญชวนสวดธรรมจักรกัปปนสูตรแล้วก็มีการเชิญชวนมาบวช AEC ในช่วงเดือนธันวาคมซึ่งจะเตรียมเดินธรรมยาตรานี่ก็เป็นโจทย์ที่ท่านให้เอาไว้ โครงการธรรมยาตรานี่เป็นโครงการที่สำคัญมากๆเพราะว่าเป็นโครงการที่ได้ฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะให้เป็นผู้ที่ได้เป็นอายุของศาสนาและเป็นเนื้อนาบุญให้แก่ญาติโยมอย่างแท้จริงละในสิ่งที่สะดวกสบายต่างๆฉันอาหารมื้อเดียวนอนกรดช่วยกันพัฒนาวัดเชื่อเหลือเกินว่าถ้าบวชต่อไปก็จะได้เป็นพระแท้ช่วยงานพระศาสนาได้อย่างดีทีเดียวหรือแม้สิกขาลาเพศไปแล้วก็จะเป็นคนดีของสังคมเราบวชในโครงการบูชาธรรมมหาวิทยาจารย์ปีนี้มีถึง9ประเทศ60ท่านมาบวชแล้วก็ให้มาเดินธรรมยาตราด้วย
หลวงพี่ก็เป็นข้าราชการวิศวกรโยธาอยู่ที่ลาวก็รู้สึกเบื่อ ทางโลกเบื่อกับการที่ต้องไปดื่มเหล้าทุกวันก็เลยตัดสินใจลาออกได้ตังมาก้อนหนึ่งมาไว้เป็นค่าเดินทางมาบวชวัดธรรมกาย ส่วนหนึ่งจะเอาไว้ไปทำบุญกฐิน ส่วนหนึ่งก็เอาไว้ให้ครอบครัวใช้หลวงพี่เดินธรรมยาตรามาครั้งนี้เป็นครั้งที่3ตอนปีแรกๆบ่ฮู้เวลาเดินบ่ได้เอาใจไปศูนย์กลางกายรู้สึกเมื่อยรู้สึกหนักแต่ว่าปีที่ผ่านมาก็สามารถปฏิบัติธรรมสามารถเอาใจไปศูนย์กลางกายเวลาเดินก็รู้สึกเบาสบายบ่หนักรู้สึกว่าก้าวขาออกมาก้าวแรกก็ปลื้มใจเนาะจนน้ำตาจะไหลเลยแหละแล้วก็ญาติโยมให้การต้อนรับอย่างดีสาธุการตลอดเส้นทางปลื้มใจหลาย
เมื่อก่อนนี่เป็นคนใจร้อนมีอะไรก็ด่าเลย เวลาผมได้มารู้จักวัดธรรมกายคำสอนของวัดทำให้ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เยอะมาก มีความสุข ไม่เคยมีความสุขแบบนี้
สิ่งของที่เราจะใช้ทั้งหมดให้ใส่อยู่2อันนี้แหละครับกลดกับย่าม ซึ่งก็สมใจแล้วว่าได้เรียนรู้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และวิธีปฏิบัติของวัดพระธรรมกายอย่างเต็มที่เลยก็เสียดายว่าตัวเองมาตอนเกษียณแล้ว ไม่นึกว่าชีวิตจะได้มาถึงขั้นนี้คือได้มาเดินธรรมยาตราด้วย
แต่ละท่านที่ได้ตัดสินใจเข้าสู่โครงการอบรมธรรมทายาทล้วนเป็นผู้มีบุญทั้งสิ้น แม้จะอยู่กันคนละทิศคนละทางแม้จะว่าไม่น่าเชื่อเลย บุญในตัวนี่แหละนำพามาอยู่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นมาบวชแล้วก็ให้ตั้งใจเป็นนักบวชที่สมบูรณ์ โดยมีเป้าหมายที่จะสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ทำพระนิพพานให้แจ้งโดยการบำเพ็ญสมณธรรมหรือเจริญสมาธิภาวนานะจ๊ะ เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสว่างที่จะขยายไปในแต่ละประเทศ
กราบขอบคุณหลวงพ่อที่ให้โอกาสพระลูกชายได้มาสร้างบารมีกับหลวงพ่ออย่างนี้กราบขอบคุณครับ